นครสวรรค์เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในตอนบนของภาคกลาง หรือบางหน่วยงานจัดให้อยู่ในตอนล่างของภาคเหนือ จึงได้รับสมญานามว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือ เป็นต้นกำเนิดแม่น้ำสายหลักอย่างแม่น้ำเจ้าพระยา นอกจากนี้ นครสวรรค์ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวและมีของกินของฝากมากมาย
จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยเป็นจังหวัดที่อยู่ภาคเหนือตอนล่างนะฮะเรียกว่าปากน้ำโพอ่ะแม่น้ำทั้งห้าทั้งสี่สายเนี่ยไหลมามาจบพบกันที่ปากน้ำโพ ซึ่งปัจจุบันจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเรียกว่าพาสารนะครับซึ่งเป็น แหล่งดึงดูดให้คนมาท่องเที่ยวที่จังหวัดนครสวรรค์นครสวรรค์ของเราเนี่ยเป็นเป็นชุมสายเส้นทางที่มาจากภาคเหนือนะก็จะมาผ่านที่จังหวัดนครสวรรค์เป็นศูนย์กลางที่จะนำเข้าสู่ภาคกลางกรุงเทพมหานคร
ในการรักษาความมั่นคงภายในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด มีหน้าที่วางแผน อำนวยการ ประสานงาน บูรณาการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร เสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่ที่ต้องพิทักษ์รักษาไว้ ซึ่งชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ สร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติ ส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่กระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร และความสงบเรียบร้อยของสังคม ดำเนินงานด้านมวลชนเพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง และดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติและดำเนินการอื่นๆที่เกี่ยวข้องตามที่กอรมนภาค และกอรมนมอบหมายในพื้นที่จังหวัด
อย่างเช่นสำนักงานเรามีแต่ผู้หญิง มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่พวกเราทำงานได้สะดวกขึ้น มีมีพวกพี่ๆกรมนเข้าไปช่วย ในการ ออกตรวจ ได้รับความร่วมมืออำนวยความสะดวกต่างๆ ง่ายขึ้น เร็วขึ้น ความชัดเจนมีมากขึ้น ความมั่นคงของสถานการณ์ในจังหวัด ก็จะอยู่ในภาวะปกติ
ในแต่ละวัน ปัญหาใหญ่ของพื้นที่ คือปัญหาแรงงานผิดกฎหมาย และลักลอบเข้าเมือง การบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ ในการตรวจตราเฝ้าระวังพื้นที่ โดยร่วมกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง เพื่อสกัดกั้นผู้ลักลอบเข้าประเทศโดยผิดกฎหมาย พร้อมทั้งร่วมกับสำนักงานจัดหางานของจังหวัด เพื่อให้แรงงานต่างด้าวที่อยากทำงานในประเทศไทยสามารถทำงานได้อย่างถูกกฎหมาย
คือรัฐบาลเนี่ยโดยกระทรวงแรงงาน มี นโยบายที่จะให้นายจ้างได้ใช้แรงงานต่างด้าวอย่างถูกกฎหมายอยู่แล้วนะคะกระบวนการที่ มีต่างด้าวยังผิดกฎหมายอยู่ นะคะก็จะมีมติคอรอมอที่เป็นตัวเปิด ให้เขามาดำเนินการโดยมีนายจ้างนำนำแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ มาเข้ากระบวนการของเรา นะคะก็จะอยู่อย่างถูกกฎหมาย
การขับเคลื่อนบูรณาการด้านอาชีพในจังหวัดนครสวรรค์ยังเป็นไปด้วยความยั่งยืน ที่นี่เครือข่ายกลุ่มโรงเรียนชาวนา กลุ่มผู้เอาชนะธรรมชาติ สามารถยืนหยัดอยู่ได้ในพื้นที่เดิม ท่ามกลางวิกฤตภัยแล้งและน้ำท่วม ด้วยการพัฒนาข้าวขาวเกยชัย ซึ่งเป็นข้าวนาปีที่สามารถนำมาทำนาปรังได้
ปัญหาที่ที่เราพบก็คือพวกเราทำข้าวปังข้าวนาปังข้าวกขอเนี่ยกินไม่ได้ แต่กินก็ต้องไปซื้อข้าวมะลิข้าวอ่อนกินแต่นี้พอพัฒนาพันธุ์ข้าวขาวเกยชัยขึ้นมาเนี่ยมันเป็นข้าวอ่อนแล้วก็เป็นข้าวนาปังซึ่งเหมาะกับกับตำบลเกยชัยซึ่งถึงหน้าหน้าน้ำเนี่ยน้ำมันจะท่วมแต่ข้าวขาวเกยชัยเนี่ย เป็นข้าวนาปังซึ่งทำได้ตลอดปีแล้วก็กินอร่อยด้วยจะมีพวกพัฒนาชุมชนเกษตรในเรื่องนี้อยู่แล้วแต่กมน.ก็มาช่วยอีกแรงหนึ่งเนี่ยผมว่าดีมากเลย
การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ตลอดจนการพัฒนาด้านอาชีพและรายได้ของประชาชน นี่คือหัวใจของการพัฒนาพื้นที่อย่างยั่งยืน กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร กอรมน ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รับแจ้งเหตุความมั่นคงโทรสายด่วน หนึ่งสามเจ็ดสี่